แหมมาวันนี้เลยนะแม่
สวัสดีค่ะ หลวงพ่อรับบาตรแล้วใช่ไหม ยังไม่เดินบิณฑบาตใช่ไหม
สาธุ
นี่นายกสมาคมสตรีไทยสากลเดินทางมาถึงแล้วนะคะ มา ร่วมในพิธีสวดใหญ่นะคะ
อย่างของสมาคม ลูกรู้จักดรหญิงแล้วยัง
อ๋อสวัสดีนะคะสวดนพเคราะห์
นี่ใหญ่
ซึ่งแต่ละเดือนก็จะจัดขึ้นนะคะ ที่วัดเกาะเกรียงค่ะตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ โดยมีท่านพระมหาบัญญัติสุจิโตดรเจ้าอาวาสวัดเกาะเกรียงเป็น ประธานฝ่ายสงฆ์นะคะ ในการประกอบพิธีสวดนพเคราะห์นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ หลังจากที่สวดนพเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ ช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่อง สังฆทานนะคะ ที่วัดก็มี ให้ ทำบุญนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศสดๆนะคะ ภายใน ศาลานะคะ ที่จัดพิธีสวดนพเคราะห์ เสริมสิริมงคลนะคะประจำเดือนมีนา
คืออะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรคะคุณกระเกตคืออะไรคะอันนี้
กระติบขุมทรัพย์นะคะ ซึ่งในกระติบนะคะก็จะมีนะคะ ยันท้าวเวสสุวรรณนะคะ มูลค่า 99 บาทนะคะ พร้อมกันนั้นนะคะ ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นพระผงให้นะคะ มูลค่าก็999 บาทนะคะ และยังมีท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นทองเหลืองให้ด้วยนะคะ องค์นี้ด้วยนะคะ จริงๆมูลค่าทั้งหมดนะคะ ประมาณ 299 บาทแล้วนะคะ ซึ่งกระติบนะคะก็จะมีขนาดนะคะตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ ในนี้ทั้งหมดนะคะ ยกเว้น ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะมีไซส์ 1,000 บาท ก็ณวันนี้นะคะ ก็จะมีไซส์มีขนาดที่เป็นทรงกลมนะคะ ก็เหลืออยู่แค่ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็จะมีทรงนะคะ คือทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะท่านสามารถที่จะแค่เปิดไว้รับทรัพย์ก็คือเฮงแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็พร้อมกันนั้นนะคะ มีทรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะก็จะมีสีตามที่ระบุนะคะ ท่านอาจจะดูว่าท่านเกิดวันอะไรอย่างเช่นเกิดวันจันทร์สีเหลืองเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะว่าถูกโฉลกเหมือนกับกระเป๋าตังค์นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไซส์ 1,500 บาทนะคะ ซึ่งทุกไซส์นะคะ แล้วก็ทุกขนาดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะ ก็คือว่ามียานท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นทองเหลือง พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณที่เป็นพระผงนะคะ ก็คือว่าจะมี 3 อย่างอยู่ในกระติบนะคะ และ เนื่องจากมีกระติบแล้วใช่ไหมคะ ก็อยากจะโชว์ โอ่งนะคะโอ่งเก็บทรัพย์ด้วยค่ะ
หนักไหมคะเนี่ย
โอ่งนะคะนี่ค่ะมี2ขนาดนะคะ
อ๋อ
ค่ะมีขนาด 1,000 บาทนะคะแล้วก็มีขนาด 1,500 บาทนะคะแล้วก็ยังจะมีโอ่งที่เป็นไซส์นี้ด้วยนะคะก็สวยงามค่ะนะคะ 1,500 บาทนะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่ของกระติบนะคะก็มี 2,500 บาทซึ่งมีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็สีเหลืองไซส์นั้นนะคะก็จะเป็นไซส์ 2,000 บาทนะคะตอนนี้นะคะก็จะมีตามจำนวนจำกัดมีเท่านี้เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะคะกรุณาจับจองได้เลยเพราะว่าเป็นสินค้า limited นะคะสินค้ามีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากว่าผู้ผลิตก็ไม่ได้ผลิตแล้วช่วงนี้เนื่องจากเกิดสถานการณ์โควิดนะคะและเมื่อท่านนะคะได้บูชากระติบไปแล้วนะคะ พระมหาบัญญัติก็จะมีการเจิมเสริมมงคลให้นะคะเป็นรายบุคคลไปเพื่อที่จะนำไปกักเก็บทรัพย์ที่บ้านนะคะ หรือว่าสถานที่ทำงานได้เลยนะคะค่ะถ้าสะดวกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ไลฟ์วิดีโอนี้ได้เลยนะคะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะเป็นกระติบนะคะที่ท่านได้บูชาแล้วนะคะหลวงพ่อท่านก็จะมา ลงอักขระปลุกเสกให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กระติบเมื่อกี้ค่ะที่เมื่อกี้ที่พาไปชมนะคะมีหลากหลายนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะมีไม่กี่ใบสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะบูชาไปติดไว้ที่บ้านนะคะเรียกเงินเรียกทองนะคะเสริม โชคนะคะโภคทรัพย์นะคะแล้วก็สามารถสั่งจองได้นะคะที่วัดเกาะเกียงค่ะหรือว่าจะสอบถามนะคะที่เบอร์ 085 นะคะ 120 5760 นะคะ ก็ จับจองได้นะคะโอเคค่ะด้านในมีอะไรบ้างคะ
นำเงินค่ะ มีทรัพย์สินเงินทองเต็มเลย
อ๋อมีทรัพย์สินเงินทองอ๋อ
นี่จะนำเงินไหล
พี่นายกสมาคมสตรีไทยสากลก็บูชาไปแล้วนะคะ1ใบแล้วก็ดรหญิงด้วยนะคะใบละ 1,000 กับใบละ 1,500 นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ค่ะเปิดฝารับทรัพย์รับเงินนะคะโอสาธุสาธุค่ะ โอ อันนี้จะเป็นในส่วนของบรรยากาศ ลงอักขระนะคะสำหรับกระติบที่ทุกท่านได้บูชาไปนะคะ ลงอักขระนะคะในกระติบนะคะ ดีค่ะโอ้ครั้งแรกปะคะ อ๋อนะคะครั้งแรกในการเข้าพิธีนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ค่ะ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีกระติบก็จับจองกันได้นะคะมีหลากหลายราคาให้บูชานะคะเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกทอง อันนี้ของใครคะเอาหมดแล้วหมดเลยนะคะกระติบหมดแล้วหมดเลยนะคะ 1,000 บาท 1,500 บาทใบใหญ่ก็ 2,500 นะคะ
เดี๋ยวไม่โอเคนะคะ
อันนี้เรามีถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะคะ
ยังโอเค อันนี้นะคะลูกค้ากิติมศักดิ์ค่ะนายกสมา ดนตรีไทยสากลนะคะเนี่ยค่ะสนใจบูชานะคะ
บูชาไปหนึ่งกระติบนะคะ1,000 บาท
กระติบนะคะ 1,000 บาทนะคะ
นี่
เพื่อที่จะเป็น
1,000 บาทมีอะไรโชว์หน่อยเอาล้วงหน่อยล้วงหน่อย
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวคิดให้เลยค่ะ
1,000 บาทเราบรรจุอะไรไว้บ้าง
นะคะท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แผ่นเงินแผ่นทองอ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็จะให้หลวงพ่อเจิมให้นะคะ
ท้าวเวสสุวรรณก่อนค่ะ
โอ้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะแล้วอะไรอีกนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ อ๋อมีเงินอยู่สี่มีเงินที่กระเป๋าค่ะ
นี่มีแล้วหมดแล้วหมดเลย
หมดรอบนี้แล้วหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นรีบจับจองนะคะหมดแล้วหมดเลยเป็นของ limited
สอบถามได้ที่ไหนคะเผื่อคนชมไลฟ์สดอยากจะจอง
อ๋อ จองเหรอคะ
คุณแม่กาลเกตกอง
จองมาในเพจได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวทางเราจะจองให้แต่ว่ารีบหน่อยนะคะเพราะว่าของมัน
ค่ะ
limited นะคะ
เอาค่ะโอเคค่ะ
มีจำนวนจำกัดมีจำนวนจำกัดนะคะ
ค่ะค่ะโอสาธุค่ะ
ของใช่ไหมนำเงิน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บนศาลานี่ผู้มาร่วมนะคะบูชากระติบนะคะโอ้สวยงามมากนะคะ เอาหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านใดที่อยากจะจับจองนะคะกระติบ เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะคะไป ไว้ที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นของฝากก็ได้นะคะเป็นของมงคลก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะที่วัดเกาะเกียงหรือว่าที่เพจของท่านพระมหาบัญญัติสุจิโตดร.เจ้าอาวาสวัดเกาะเกียงได้นะคะมีหลากหลายราคาให้ทุกท่านได้บูชานะคะก็เรียนเชิญนะคะหลังจากที่บูชาแล้วนะคะก็จะมีการลงอักขระนะคะโดยท่านพระมหาบัญญัติสุจิโตดร.เจ้าอาวาสนะคะเป็นผู้ลงอักขระนะคะแล้วก็ สวดมหามงคลเรียกทรัพย์ ให้ด้วยนะคะก็เรียนเชิญค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะจับจองกันได้ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศค่ะ ที่พุทธศาสนิกชนนะคะได้มาร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ประจำเดือนมีนานะคะแล้วก็ได้ ร่วมบูชา กระติบ เรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมีการ ลงแม่ตาแล้วก็มีพิธีอาบน้ำมนต์นะคะ สองใบ มีอีกไหม เสร็จแล้ว เป็นไงคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะหลังจากที่ลงอักขระไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะหนักขึ้นไหมคะ
หนักมากเลย
โอ้โห
หนัก
แสดงว่าขลังจริงนะคะ
มีแต่เงินแต่ทอง
มีแต่เงินแต่ทองค่ะขอให้เฮงรวยๆโอจ้าสาธุค่ะ
และบุญมาเต็มกระปุกเลย ไอ้ของมาตั้งของชาติแบบด้วยของนี้
แล้วถึงบ้านแล้วอ้าวเฮ้ย ไม่ได้ค้าง
ถ้ามีท่านไหนสนใจก็มาจองก่อนได้นะคะ สามารถ
สวัสดีค่ะ ดร.ซันมาแล้วนะคะ
มากับไกด์จากเยอรมันมา
อ๋อมานำไกด์จากเยอรมันมาด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ ตอนนี้หลวงพ่อท่านกำลังทำพิธีลงหน้าหน้าทองอยู่ค่ะ เชิญค่ะนี่ดร.ซันนะคะ
ทานนี่ไหมคะ ทานนี่เลยนะเส้นหมี่อร่อยนะคะ
อร่อยค่ะโหอร่อยจนต้องตามมาเลยค่ะเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่ ทานนี่ก็ได้กลับบ้านก็ได้นะคะโอ้อนุโมทนาบุญด้วยอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องอิ่มถึงบ้านกันเลยนะคะ